สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ บรรยากาศยามมื้อแลง หัวลมออกครับพี่น้อง โอ้ ลมเย็นโซยๆ เลย พาพี่พาน้องมากินปิ้งเขียดพี่น้อง ปิ้งเขียด เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มา ผู้อยู่ไกลบ้านครับ เดี๋ยวบ่าวท้าวกินเผื่อครับ เอาออกจากหีบก่อน <laughs> ปิ้งเขียดตำบักถั่วนะครับ ปิ้งเขียดกับตำบักถั่ว โอ้ หลายเติบ ใส่ขี้อย่างดี <laughs> ใส่ขี้วะ เอาไส้มันออกนะครับ กับหอยเดือเด้อพี่น้องนี่ หอยเดือ หอยเลื่อย โอ้ มันเป็นอย่าง กรุบก่อน ใส่กับข้าวเหนียวยามแลง มาพี่น้องมา หน่อไม้ส้มมาใส่นำพี่ ยุบกับปิ้งเขียด ใส่กับส้มผักพร้อม โอ้ คึดมาเลย แซ่บไปก่อนเลยพี่น้อง ตำบักถั่วกับปิ้งเขียด ยามนี้พอดีหัวลมออก <laughs> ใส่หน่อไม้ส้มจักหน่อย ใส่หลายบ่ได้ เอาฮ้อนคอ ส้มผักมา พอดีแซ่บเลย เอาคืนพี่น้องมึง บ่ได้ซดเด้อพี่น้องมื้อนี้ ยุบเอา <laughs> เมนูยุบครับ เมนูยุบ ครับ โอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้อง อ่างพี่อ่างน้อง <laughs> โอ้ย บ่ได้ ซดก่อนจักหน่อย อร่อย เผ็ดจวดจาดอยู่ตัวนี้ เขียดโม่มีแต่ตัวงาม แซ่บ มันสมมาก ยาวเลย <laughs> มื้อนี้สิมีลมจักหน่อยครับ ลมหัวลมออก แมงก็ได้คือฮ้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ว่ามันซี้ในหูเลยแมง จวดจ๊าดอยู่ซั่น โอ้ ฮ้องอย่างไร จี๊ดจี๊ดอีก <laughs> ส้มผักออกก่อนพี่น้อง <laughs> เกลือกัน คือหมูยุบกับหน่อไม้ส้ม มันแนวพี่น้อง โอ้ย มีแต่แมงอันอีดอีดอีดนี่ฮ้องดีขนาด นี่ ใส่กับตำบักถั่วมันนี่ โอ้ มาเด้อครับเด้อ <laughs> เมนูยั่วคนไกลบ้าน ว่าแต่ยั่วเพิ่นแฮ่งได้กินดีกว่าบ่าวท้าว ว่าจากอาหารอีสานนี่ <laughs> ส้มหนัง เขียดน้าเพิ่นไปหา น้องแม่น้าเด้เนาะพี่น้องเนาะ น้า ได้บักหลายหนึ่ง บ่าวท้าวบ่ได้ไปดอกพี่น้องเอ้ย มายามมื้อแลง มืดค่ำ งานอีก เลิกงาน <laughs> เอา อาศัยซื่อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อิหยัง ปลาบ่ <laughs> ไอ้น่า ข้างหลังมีน้ำ หอยเดือ หอยเดือข้างลุ่ม มันได้แตะบ่ครับ เอาก่อนแน่นอน หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องมา โอ้ ปานนั้นคืนออกอยู่ <laughs> ถืกเส้นหญ้าส้มผัก <laughs> ส้มหญ้า มันส้มผัก <laughs> เพราะมันมีหญ้า มื้อนี้คือสิเห็นลมพัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าหัวลมออก บ่าวท้าวบ่ได้ซีจี ลมพัด <laughs> ปิ้งเขียดสี่ปิ้ง บ่าวท้าวกินหลายเติบเลย เสียงแมง เสียงแมงฮ้องดังมากเลย มึง ส้มผักกำลังพอดี ยุบกับตำบักถั่ว แซ่บครับ โอ้ อยู่พี่น้อง <coughs> เขาบอกเบิดหลาย โอ้ เขียดกำลังแซ่บพอดีครับท่าน เขียดกำลังพอดี เหลืองแต้มๆ เลย เหลืองงาม เขียดโม่นะครับ เอิ้นว่าเขียดโม่ มันเว้าหลาย <laughs> เว้าดูหลายก็เลยเอิ้นโม่ <laughs> ขี้คุย <laughs> เว้านัวหัวม่วนเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> โอ้ ผมหัวคอ โอ้ย น้ำตายาวเลย เอ้า แซ่บๆ ครับพี่น้อง ปิ้งเขียด ปิ้งเขียดโม่ ตำบักถั่ว ปิ้งเขียดโม่ <laughs> ภาษากลางเพิ่นเอิ้นเขียดอีหยัง เขียดอีโม่บ่ ตำบักถั่วแล้วก็แกล้มหน่อไม้ส้ม แซ่บๆ ครับพี่น้อง บรรยากาศหัวลมคือสิอวยเลยล่ะพี่น้อง เพราะว่าข้าวดอก็เริ่มถอก เริ่มมาน เริ่มออกแล้วนะครับ มีลม ลมเย็นๆ ครับมื้อนี้ ก็คือหัวลมออกนั่นแหละ <laughs> เนาะ เอา แซ่บๆ ฝากพี่ตอนน้องนะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ กินปิ้งเขียดโม่แกล้มกับตำบักถั่วแซ่บๆ ครับ โดนๆ ได้ครับ ได้กินเทื่อหนึ่งนี่นะครับ หายากครับคุมื้อนี้เนาะ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่ายามมื้อแลงนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวแหน่เด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ